จากแหกปากแล้วตัดจบไว้ดี
ไปดิมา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 อัดแล้วอัดแล้วอัดแล้วแม่ ไปดิพูดดิ
ปิงมันอย่างนั้นไม่กล้าพูดกับตัวเอง
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ พูดกับกำแพงนะ เฮ้ยไม่สวัสดีครับมีใครอยู่ไหมเนี่ย ไม่อยู่หรอก
พี่ชายอยู่ไหมพี่ชาย สายหน้า
ไม่หน้า ใส่หน้า
สายหน้ากิ๊กกิ๊กมาอยู่โอ้โห ไอ้เหี้ย
ไปไปไป
ไอ้สัส โอ้ก็เราก็จะอยู่
โอ้ยอยู่มาตัวนี้แม่งแหลกเชีย
พี่ชาย
จะสองคนเอาต่อยแม่ดิ
ไปบอกดีโอ้
เฮ้ยแว่นแว่นตกเลยแม่เขาใส่ก็ กดอะไรวะกดตัวอะไรวะ
โอ้
เฮ้ยไปพี่ไปดีไปหามา
เล็ก
ทำไมต้องแอกด้วยวะยืนแอกทำไม ใส่เลยยอม
เล็กเอง
เออสองสองไหมครับใช่
เฮ้ยสองสองไหมได้ครับได้ครับ
สอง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 กันไหมครับครับ
ว้ากูแหลกเลย เฮ้ยฮิวมาดิ
อ่ะละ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 
เอฟ หกแป๊บ อยู่ได้แหละคราวเนี้ย
แพ้แน่เลย ยีมากับคนคนนี้
ไม่กลัวครับ ลงเลยไม่ตัดสดไม่ตัดไม่ตรงไม่ตัดด้วย ตุกไอ้เหี้ยเอาดีเอาดีดีใส่เลย ไอ้เหี้ยต่อยทีเดียวกันเลยไอ้เหี้ย
เกิดมากันเลย
เฮ้ย ไม่อย่าห้าวพี่เอ้าต่อยกันทำไม ว่ามันบัฟอ่ะ
ผมเคยผมเคยเอากระบองขี้เพื่อนตัวเอง
ไอ้เชี่ย ไอ้เชี่ย
ในทีม
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยโดนลุม ไม่รู้จะขาซ้ายขวาดิ อ๋อต่อย
เออกูต่อย
กูจะต่อยกันเองเพื่อ ผมกูโดนลุม โอ้เกิน
เล่นมันอาแล้วมาเล่นมันอาแล้วเล่นมันอาแล้ว
เอาดิเอาดิไหวไหวเอาเลยเอาเลย ไหว เอ้ยเอ็งไหวสองหนึ่งถือว่าลงโห
ไอพี่ฟีไฟผมไหม พี่ฟีไฟผมไหม
โหพี่ก็ตึงเกินครับพี่ก็ตึงเกินไป
ไอ้เหี้ย
ตึงเกินไปครับ
ไปท้าพี่ไฟดิไปไปท้าพี่ไฟไป
อ๋อไม่ตื่นเลยวะ แป๊บนึง เฮ้ยเกิดไหนวะเฮ้ยพี่ก็พี่ก็ตึง
ว่าไงครับว่าไง
พี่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 ไฟผมไหม
เกินครับ
ไม่ไม่หรอกครับไม่หรอกไม่หรอกซ้อมต่อยเฉย
เปล่าเปล่าเปล่า
ก็
ซ้อมต่อยเล่นก็ได้ครับไม่ต้อง อีกสตาร์ป่ะครับ
อัดคลิปไอ้สัตว์เสร็จแล้ว
ฮัลโหลคุณนี่ผมปะ
อะไรครับ อะไรนะครับ
อีกสักตาไหมครับ
อ๋ออีสตาโอเคได้ครับได้ได้
สอบซ้อมเรื่อยๆได้ไหม
อะไรนะ
เล่นเรื่อยๆได้ไหม
ได้เลยได้เลยครับ
ครับ
เอาดิ ใส่แม่ง ไอ้เหี้ยกูต่อยไม่เป็น วัยรุ่น เอฟ เอฟ มาเล่น วัยรุ่น จี เอ เสียหรอเอาไหมวะฮะ พ่อไปไม่เป็นเลยอ่ะ
มันมันลุง
เอาดิเอาดิ อ๋อ ชุดขาวเลยอะเลอะเปื้อนเลอะเลือดอะเอาดิ เอาดิเอาดิชนหนุ่มอ๋อ
เอ้ยกูเล่นหมัดยูอ่ะกูเล่นหมัดยูไม่ได้อ่ะอุ้ย โอ้ยหมัดยูโอ้โหมันวาร์ปตามกูอย่างเดียวเลยพ่อมึงตาย
ไอ้ยฉันไต่ไม่โดน ยิงหัวไหมครับ
โอ้โห โอ้เพราะอะไรผมไม่เล่นละ
ไม่ไหวครับไม่ไหว
เบื่อเล่น Free Fire ไปเล่น Free Fire ไปออกละ กด เอฟ แปด ออกเลย
ไม่ไหวเลยไม่ไหวเลยแม่ง
พี่กดออกเลย
บ๊ายบายครับบ๊ายบาย
กดกด เอฟ แปด แล้วกด Enter อะ
เสียงเด็กโคตรเยอะ <laughs> แชร์กับพวก